ทีุ่ก้นนมัเจอโอเคที่พเกามันอ่ามีอันลาลาเกาหลีมาเกเตียวยันไปกัเดี๋ยวพาไปเบิดห้อเล่สิขอทายขอน้อา้ายท่สคะคะกิตกัดสินใจแล้ตอนนี้ก็อยากขอเป็นคอทายของตัวค่ะ คอะคุณคร a บค t ณครับ <podría> ค <laughs> ุณครับ <médico> คุณครับตุณคตับคุณคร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 ับคุเตรบคุบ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 บุบุบบุบ อันโอเคแต่ว่าอ okay, so ันตะเก่งใจเขาเขานั่งกินข้าวอยู่เขาก็เลยบอกเขาว่าอันเราจะกินข้าวก่อนแล้วไข่ดิ้งชิมคอทายเขาแล้วโอเคเราเราพอดีมาเรากินข้าวแล้วรบกวนไปขอทายหูแล้วเดี๋ยวไปติดตามบ่งดอนต่อไปกันเลยว่าเขาสิรัยทายหรือบอดด้งทายออ Is it work? Yes, What are you gonna <laughs> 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 And we put the front, <laughs> ขอบใจพี่น้องให้แรงเลยที่เขามาเบิรงคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปสันสันเนาะเฮฮาเฮฮากับบุคคลว่าเขาจะมากินข้าวยูฮานานะครับใจเด้ออย่าลืมกดซับสไคร์เด้อบ๊ายบาย